ริดสีดวงทวารคืออะไร ริดสีดวงทวาร hemorrhoids คือการมีกลุ่มของหลอดเลือดดำบริเวณทวารหนักโป่งพองและอาจยื่นออกมา ริดสีดวงทวารมีกี่ชนิด ริดสีดวงทวารแบ่งออกเป็นสองชนิดและแต่ละชนิดมีระดับความรุนแรงแตกต่างกัน ได้แก่ หนึ่ง ริดสีดวงทวารภายใน internal hemorrhoids คือริดสีดวงทวารที่เกิดภายในรูทวารซึ่งอาจจะไม่โผล่ออกมาให้เห็นและคลำไม่ได้ถูกคลุมด้วยเยื่อบุลำไส้จะไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดในขณะที่ยังไม่มีอาการแทรกซ้อนแบ่งระดับความรุนแรงออกเป็นสี่ระดับ คือ ระดับที่หนึ่ง ริดสีดวงอยู่ภายในและไม่มีการยื่นออกมานอกทวารหนัก ระดับที่สอง ริดสีดวงยื่นออกมานอกทวารหนักเมื่อถ่ายอุจจาระแต่สามารถหดกลับเข้าไปด้านในเองได้ ระดับที่สาม ริดสีดวงยื่นออกมานอกทวารหนักและต้องใช้มือดันกลับเข้าไปด้านใน ระดับที่สี่ ริดสีดวงยังคงยื่นออกมานอกทวารหนักแม้จะใช้มือดันกลับเข้าไปแล้วก็ตาม สอง ริดสีดวงทวารภายนอก external hemorrhoids คือริดสีดวงที่เกิดขึ้นบริเวณปากรอยย่นรอบๆทวารหนักสามารถมองเห็นและคลำได้มีเส้นประสาทรับความเจ็บปวดผู้ป่วยจึงมักมาด้วยอาการปวดแม้ไม่มีการแบ่งระดับความรุนแรงชัดเจนเหมือนริดสีดวงทวารภายในแต่มีอาการต่างๆเช่นเจ็บปวดบวมอักเสบเลือดออก และอื่นๆ ริดสีดวงทวารเกิดจากสาเหตุใด ปัจจัยทางพันธุกรรมพบว่ายีน โฟร์ เอ็กซ์ ซี สอง จีนบนโครโมโซมคู่ที่ สิบหก อาจเกี่ยวข้องกับการเกิดของโรคและเส้นเลือดขอดที่ขา อาชีพผู้ที่มีอาชีพต้องยืนนานๆมีผลทำให้ความดันเลือดในหลอดเลือดดำบริเวณปากทวารไหลกลับสู่หลอดเลือดดำในช่องท้องช้าลงโดยทั่วไปหลอดเลือดดำมีลิ้นเพื่อให้เลือดดำไหลกลับได้ทางเดียว แต่เมื่อการไหลของเลือดดำช้าลงประกอบกับมีความดันในช่องท้องสูงจึงเกิดการคั่งของหลอดเลือดดำบริเวณกลุ่มหลอดเลือดปากรูทวารหนักส่งผลให้กลุ่มหลอดเลือดดำโป่งพองจนเกิดอาการของโรคริดสีดวงได้ ภาวะแทรกซ้อนของโรคอื่นๆเช่นโรคตับแข็งซึ่งจะมีอาการท้องมานในระยะสุดท้ายและเมื่อมีน้ำในช่องท้องมากๆจะไปกดการไหลเวียนเลือดในช่องท้องเป็นสาเหตุทำให้หลอดเลือดดำไหลกลับเข้าช่องท้องได้ไม่ดีนักริดสีดวงอาการเป็นอย่างไร มีเลือดออกถ้าท้องผูกมีโอกาสเลือดจะออกมากยิ่งขึ้น ก้อนยื่นจากก้นอาจหดกลับเข้าไปภายในทวารหนักได้เองหรือต้องเอานิ้วมือดันกลับเข้าไปถึงจะเข้าไป บวมอักเสบก้นแฉะคันติดเชื้อโรค ซีดอ่อนเพลียวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด มีเลือดแดงในโถส้วมหรือเลือดหยดตามหลังการถ่ายอุจจาระ ตรวจวินิจฉัยริดสีดวงทวารอย่างไร ผู้ป่วยส่วนมากจะมีเลือดสดออกทางทวารหนักระหว่างที่ถ่ายอุจจาระสังเกตได้จากการมีเลือดเปื้อนกระดาษชำระหรือมีเลือดปนออกมากับอุจจาระหรือมีเลือดไหลออกมาเป็นหยด ทั้งนี้อาจจะมีอาการเจ็บทวารหนักหรือไม่ก็ได้ถ้าเกิดอาการอักเสบหรือหัวยื่นออกมาข้างนอกอาจรู้สึกเจ็บรุนแรงจนทำให้ยืนนั่งหรือเดินไม่สะดวกและอาจคลำพบก้อนเนื้อที่เป็นหัวบริเวณปากทวารหนักในรายที่เป็นเรื้อรังหรือมีเลือดออกมากผู้ป่วยอาจมีอาการซีดจากการเสียเลือดได้ ริดสีดวงรักษาอย่างไร การรักษาริดสีดวงทวารขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงและอาการของผู้ป่วยประกอบไปด้วยการรักษาริดสีดวงด้วยตนเองและการรักษาริดสีดวงโดยแพทย์ ได้แก่ หนึ่ง รักษาริดสีดวงตามอาการด้วยตนเอง วิธีรักษาริดสีดวงด้วยตัวเองสามารถทำได้โดย ระวังอย่าให้ท้องผูกดื่มน้ำมากๆและกินผักผลไม้มากๆถ้าท้องผูกให้กินยาระบายเป็นยารักษาริดสีดวงเช่นยาระบายแมกนีเซียดีเกลือ อี แอล พี หรือสารเพิ่มกากใย ถ้าปวดมากเนื่องจากมีการอักเสบให้กินยาแก้ปวดนั่งแช่ในน้ำอุ่นวันละ สองถึงสาม ครั้งครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาทีและใช้ยาริดสีดวงทั้งยาเหน็บหรือยาทาริดสีดวงทวารเพื่อบรรเทาเป็นเวลาประมาณ เจ็ดสิบ วัน หากหัวริดสีดวงออกมาข้างนอกให้ใช้ปลายนิ้วดันหัวกลับเข้าไปถ้าดันกลับไม่ได้แนะนำให้ไปโรงพยาบาล สอง รักษาริดสีดวงโดยแพทย์ ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นมากแพทย์อาจพิจารณาการรักษาด้วยวิธีต่อไปนี้ การฉีดยาเข้าที่หัวให้ฝ่อไปวิธีนี้สะดวกไม่เจ็บปวดมักจะฉีดสัปดาห์ละครั้งประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ใช้ยางรัดทำให้หัวฝ่อ ใช้แสงเลเซอร์รักษา รักษาโดยการผ่าตัด